ปลูกในวงบ่อรถยนต์ครับพี่น้อง สวนมะละกอปลูกในวงบ่อรถยนต์ เป็นอีกหนึ่งไอเดียพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับพี่น้องที่มีพื้นที่จำกัด สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจ้วดครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่สวนมะละกอ ปลูกในวงบ่อรถยนต์ครับพี่น้อง สวนมะละกอปลูกในวงบ่อรถยนต์ เป็นจั่งใดพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ นี่ จวดขนาดพี่น้อง เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจครับพี่น้อง ตื่นเต้นนี่ครับมึง เป็นสวนมะละกอครับ ที่ปลูกในวงบ่อรถยนต์ วิธีการปลูกมันก็เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง นี่ ใส่บ่อรถยนต์นี่ ที่เหลือใส่แล้ว เอามาตัดขอบครับทั้งสองข้างเลยนะ แล้วก็วางไว้กับพื้นดิน แต่ก็มีการปรุงดินครับ นี่มีการปรุงดินอยู่ในนี่แหละ ในบ่อรถยนต์นี่ มีอินทรีย์วัตถุอย่างแน่ใส่ลงไปครับ เราอยากใส่จุลินทรีย์อย่างต่างๆ ก็ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย หลังจากนั้นก็คือนำต้นมะละกอครับมาว่าง แล้วดินกลบครับ นี่ต้นมะละกอเขาก็เลือกเอา แต่ว่าท่านในฮู้ได้ว่ามะละกอจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ นี่เพิ่นเอามาปลูกเลยนี่ครับ เฮ็ดดีหลายพี่น้อง เอามาปลูก อันนี้ปลูกยังมาได้ถึง 3 เดือน 4 เดือนนี่พี่น้อง มึง 4 เดือน สอบถามแล้วนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเขามาเบิ่งได้เลย ข้อดีในการปลูกในวงบ่ออิหยังว่าติพี่น้อง หนึ่ง การจัดการง่าย ในการให้น้ำหรือว่าให้ปุ๋ยนี่ครับ ให้ปุ๋ยก็คือง่ายๆเลยนี่ ถ้าเราสิให้เป็นพวกปุ๋ยชีวภาพอย่างต่างๆ ก็คือสามารถเทราดหรือว่าเป็นแบบเม็ดก็ได้นะครับ ก็ใส่แบบนี้มันก็สิบ่ไหลไปหม่องอื่นเนาะ เพราะว่ามันมีวงบ่อในการกั้น คันให้น้ำบ่ก็ให้ในนี่ได้เลยนะครับ นี่ ให้น้ำก็ง่าย ให้ปุ๋ยก็ง่าย การเติบโตของเขาก็ดีครับ ในเรื่องของการกำจัดหญ้าก็ง่ายครับพี่น้อง เพราะว่ามันกำจัดได้เฉพาะในวงบ่อของเขานะครับ นี่ง่ายๆ คือจัดการหม่องนี้ได้เลยครับ ง่ายๆเลย นี่พี่น้อง โอ้ เฮ็ดดีหลายครับ การเติบโตของเขาถือว่าเติบโตได้ดีครับ เติบโตได้ดีมากๆ เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ ปลูกหลายครับ ส่วนระบบน้ำบ่ได้ให้สเปะสปะครับผม เป็นท่อ PE แล้วก็เป็นระบบน้ำหยดครับ นี่ อยากให้หม่องใดนี่นะครับ แต่ละต้นนี่สิมีน้ำประจำตัว สิมีน้ำประจำต้นของเขาเลย นี่ครับ เห็นบ่ มีน้ำใส่ไว้แต่ละต้น แต่ละต้นเลย เปิดหม่องเดียวครับ ไหลไปทั่วเลย ไหลไปทั่วแปลงนะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นไปครับ แล้วมันก็สิไหลสู่ ต้นมะละกอของเฮานี่ ทุกแปลงทุกต้น โอ้ เฮ็ดดีครับพี่น้อง เป็นมะละกอปลูกในวงบ่อ เห็นแล้วเขียวทุกต้นครับผม นี่เป็นแถวเลย เขียวทุกต้น งามทุกต้นครับ ทุกต้นสิมีวงบ่อเบิดนะครับ แล้วก็เป็นระเบียบนะครับ เป็นระเบียบสะอาดหูสะอาดตา มองแล้วเป็นภาพที่สวยงามครับ มองแล้วเป็นภาพที่สวยงาม สะอาดหูสะอาดตา ในวงบ่อทุกต้นเลย แล้วในการกำจัดหญ้าหรือวัชพืชเนาะ หญ้าข้างเคียงนี่ก็เฮ็ดได้พี่น้อง ใส่เครื่องตัดหญ้านี่แหละ แต่ว่าตัดแล้วก็บ่ถืก ไม่โดนต้นมะละกอ เพราะว่าหยังวะดิ มันมีวงบ่อกั้นไว้นี่ไหม นี่ไหม เฮ็ดดีครับ พุ้นน่ะพี่น้อง ยาวมาพุ้นเลย พุ้นน่ะ อาจจะมันหลายร้อยต้นนี่เนี่ยพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งไอเดียพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับพี่น้องที่มีพื้นที่จำกัด ถ้าเป็นพื้นที่กว้างก็สามารถเฮ็ดได้หลายๆ ชนิดหลายๆ อย่าง หลายๆ ชนิดหลายๆ อย่าง บ่ต้องห่วงว่าในการใส่ปุ๋ย หรือว่าใส่หยังต่างๆ นี่มันสิหล่นไปหากัน หรือว่ามันสิเหี่ย มันสิแล่นไปไส มันสิกองอยู่ในนี่ของมันเลย นี่ มันสิกองอยู่นี่ของมันเลย แล้วก็มีพื้นที่จำกัด สมมุติว่ามีพื้นที่น้อยๆ เฮาก็มีแค่วงยางรถนี่พี่น้อง นี่ วงยางล้อรถยนต์นี่ เอามาวางปุ๊บ นี่ วางเลยครับ วางเสร็จแล้ว ปรุงมานี่อยากให้หยังเขา จะมีน้ำหมักหยังแน่ จะมีอินทรีย์วัตถุหยังแน่ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปเลย จะอยากให้อาหารทางน้ำ จุลินทรีย์ผสม คันมีพื้นที่น้อยๆ เจ้าก็เทหาดเอานะครับ นี่ เทราดลงนี่เลย นี่ แฮ่งดีครับ พื้นที่น้อยๆ นี่แฮ่งสามารถที่สิ เอิ้นว่าหวังผลได้เลยนะครับ สิแต่งกิ่งแต่งงาก็ได้ครับ นี่มันแตกออกหลายพี่น้อง ป๊าด พุ้นน่ะ ต้นเตี้ยๆ ไหม ออกดอกแล้วเพีย เพีย ปื๊ด ออกดอกแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งงาของเขา สมบูรณ์แฮงครับ ต้นน้อยๆ หนึ่งเด้ แต่ว่าสมบูรณ์ไหม เบิ่งติล่ะ พุ้นน่ะ หลายร้อยต้นครับ เดี๋ยวบ่าวยุทธเห็นอีกต้นหนึ่งที่เป็นการปลูกอยู่ในพื้นดิน อันนี้บ่แม่นในวงบ่อเด้ ในพื้นดิน อันนี้ในวงบ่อนี่ความแตกต่างของเขา มันสิเป็นจั่งใด อันนี้ในวงบ่อ เดี๋ยวไปเบิ่งในพื้นดินครับ มองเห็นแล้ว มองเห็นแล้วครับ แต่ว่าความสวยงามนี่ เบิ่งพี่น้อง เอาเปรียบเทียบกันเอา นี่ อันนี้ปลูกในพื้นดินครับ นี่เห็นบ่ ในพื้นดินโลนๆ เลย การดูแลก็สิบ่ดูแลดีส่ำการปลูกในวงบ่อดอก เพราะว่าอินทรีย์วัตถุอย่างต่างๆก็ แม่นเอาใส่กันฝนตกมาน้ำหลายมันก็สิไหลออกเนาะพี่น้อง นี่มันก็สิไหลออก ต้นเขาก็สิ นี่ ลำต้นก็บ่ค่อยแข็งแรงพี่น้อง ใบก็น้อยๆ ใบน้อยๆ บ่มีราศีแหมครับ เป็นบ่มีราศี เป็นจะแก่นๆจักหน่อยดอก เบิ่ง ใบก็เป็นน้อยๆ ใบเหลืองๆ ลำต้นก็สิบ่แข็งแรง แต่ว่าซึ่งมันแตกต่างจาก นี่ ให้เห็นภาพชัดๆเลย นี่ อันนี้ในวงบ่อครับนี่ อายุส่ำกันเด้นี่ แต่ว่าความแข็งแรง อันนี้ถึงว่าเขาสิบ่ทันได้ใหญ่ปานใด แต่ว่าความแข็งแรง แล้วก็เบิ่งก้านใบ เบิ่งใบแล้วนี่ ความแข็งแรงนี่ ลักษณะทรงแล้วนี่ ในวงบ่อจะดีกว่าหลายครับ ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งก็ได้ครับพี่น้อง ต้นนี้น่าจะสูงแล้ว อันนี้ปลูก บ่แม่นปลูกในวงบ่อ ปลูกในพื้นดิน นี่พี่น้อง สูงนี่นี่ น่าจะสมบูรณ์ มีการดูแลดีขึ้นครับ แต่ว่าความสมบูรณ์ของเขานี่สิน้อย เนื่องจากว่าผมบ่าวยุทธอาจจะมองว่าความระเหย ความระเหิดของบริเวณขอบๆลำต้น หรือว่าขอบๆต้น หรือว่าโคนต้นนี่พี่น้อง มันสิหลาย มันออกได้ทุกทางครับ มันออกได้ทุกทางนี่ เฮ็ดให้ต้นเขาสิบ่แข็งแรงบ่นั่นเท่าที่ควร แต่ว่ามาเบิ่งต้นนี้ครับ นี่ ส่ำกันเด้นี่ เห็นบ่ แต่ว่าเขามีวงบ่อนี่ เห็นบ่ ความระเหยเขาก็สิระเหยเฉพาะจุดนี้ ด้านข้างออกบ่ได้ เพราะว่ามีวงบ่อกั้นไว้ มันก็เลยงามครับ เขียวงามแตกต่างกันหลายเลย พุ้นน่ะ มีหลายเลยครับพี่น้อง เต็มเลย โอ้ นี่เป็นการปลูกในวงบ่อที่ดี ดีมากๆครับ บ่าวยุทธเห็นแล้วนี่ชอบเลยพี่น้อง ชอบไอเดียนี้ แล้วก็วงบ่อนี่นะครับ เป็นยางรถยนต์เก่านี่ ซุมื้อนี้นี่ก็นอกเสียจากว่าผู้ใดมองเห็นประโยชน์ก็เอาไปใช้ประโยชน์เนาะ ถ้าผู้ใดมองบ่เห็นประโยชน์ก็คือเผาถิ่มซื่อๆล่ะพี่น้อง ก็คือว่าง่ายๆก็ไปเผาถิ่มซื่อๆล่ะว่ามันเป็นหยัง มันใช้ประโยชน์หยังบ่ได้ แต่ถ้าเกิดผู้ใดมองเห็นคุณค่า เห็นค่าของเขานี่ เขาก็เอามาใส่ครับ มาดัดแปลงเป็นนี่แหละครับ เนี่ยจังซี่ล่ะ ในการปลูกพืช บ่าวยุทธคิดว่าบ่แม่นสิปลูกได้เฉพาะมะละกอนะครับ อย่างอื่นก็น่าจะปลูกได้ เช่นมะนาวที่เพิ่นปลูกในวงบ่อซีเมนต์ คันเฮาใส่วงบ่อตัวนี้ก็ได้นะ น่าจะได้ หรือว่าปลูกพวกฟักแฟงแตงกวาหยังก็น่าจะได้ เพราะว่ามันมีการหดน้ำ หรือว่ามันมีการได้ปุ๋ย ได้ดินดี ได้น้ำดีไหม มันน่าจะดีนะ มันน่าจะได้นะครับ นั่นเว้าแล้วพี่น้อง บ่าวยุทธเห็นแล้ว เมื่อสักครู่นี้เขาถามบอกว่า ปลูกได้แต่มะละกอบ่ มาเบิ่งครับ อันนี้บ่าวยุทธมองเห็นแล้ว นี่ปลูกฟักทอง ฟักทองหยังก็เป็นหน่วยจังซี่ ฟักทองญี่ปุ่นบ่ นี่ครับ เห็นบ่ ปลูกฟักทองในวงบ่อนี่พี่น้อง วงบ่อเด้นี่ เมลงเมลอนน่าจะได้นะพี่น้อง เบิ้งบ่นี่เบิ้งครับเบิ้งเขี้ยวเอาขึ้นบ่น่ะพันอ้วรั่วเลย นะครับพันอ้วรั่วเนี่ยขึ้นเต็มเลยครับเบิ้งหน่วยเขาบัดที่นี่ มองแล้วสวยงามครับสวยงาม เป็นการใส่ วงบอที่บ่ให้เกิดประโยชน์เอามาใส่เป็นประโยชน์อย่างดีเลยพี่น้อง นี่ สวยงามพี่น้องโอ้หน่วยก็ ใบยอด เบิ่ง อัวรั่วกันกินยอดกิน ดอกเขาก็สิแซ่บเลยนะเนาะโอ้ยเขียวงามแต่เฮ้อ ป้าด มีประโยชน์แต่เฮ้อเบิ่งสิล่ะ โอ้ยพี่น้องไม่ได้ย่องเลยครับเห็นแล้วเกิดไอเดียอย่างดีเลยพี่น้อง การไปปลูกพวก ผักอีตูโหระพาหรือว่าสะระแหน่มื้อนี้ก็สิได้เบิดแล้วครับนี่ หลังจากที่เอามาใส่ในเรื่องของ ที่เฮาเห็นแล้วเนาะก็จะน่าจะปลูกอย่างอื่นได้ เบิ่ง นี่ห้อยเป็นหน่วยของต้นนี่เลยพี่น้อง งามงามงามครับ เป็นไอเดียดีมากๆพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดีเลยนี่ครับ โอ้เบิ่ง โอ้บักเอือพันธุ์หยังบูเนี่ยพี่น้องนี่มันคือยังพันธุ์ญี่ปุ่นเหรอ แม่นบ่ <laughs> โอ้ขึ้นเครือขึ้นหอยอ่อนต้นเต็นๆดีๆพี่น้องเบิ่งพูดนะ นี่คือการปลูกในวงบอพี่น้องให้น้ำมันก็ให้แบบน้ำหยดนี่นะครับ จอหู้เห็นบ่จอสายทอพี่อี ดึงทอมาลงพี่เลย เปิดน้ำมาปุ๊บก็สิไหลเฉพาะมองนี้มองเดียว ครับ นี่พี่น้องออนซ่อน นี่ ปลูกมะละกอได้แล้วในวงบอแล้วก็ยังปลูกฟักทองได้อีก แล้วก็น่าจะปลูกพืชชนิดอื่นๆได้อีกพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นครับ เป็นไอเดียครับเป็นแนวทางในการเฮ็ดเกษตรแบบสบายไปนาครับผม เฮ็ดแบบสบายไปหน้าบ่แม่นเฮ็ดแบบลำบากไปหนาพี่น้องเฮ็ดแบบสบายไปหนาแต่สมมุติว่าบักมะละกอตายแม่นบ่ นี่มะละกอตายเขาก็ปลูกอย่างอื่นก็ได้หรือว่าคันเขาปลูก มะละกอแล้ว เขาก็สามารถปลูกผักในนี่ได้พี่น้อง ผักกาดผักชีผักหอมหยังก็สร้างเขามาเหน็บไว้ได้ ส่วนเขาสิได้กินมะละกอเขากินผักซะก่อน พออย่างบางทีมันดูแลจัดการง่ายแล้วก็อินทรีย์วัตถุมันหลายอาหารมันหลายเขาก็สามารถปลูกในบริเวณข้างๆนี้ได้กินด้วยกันครับปลูกผักหอมผักบัวผักชีผักหยังต่างๆได้เบิดครับ เป็นไอเดียเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมียางรถยนต์เก่าเจ้าเสาถิ่มครับ ใส่ นี่ตัดนี่ เพิ่นอาจจะใส่เกี้ยวครับใส่เกี้ยวนี่ตัดหรือผู้ใดมีคัตเตอร์กับปาดค่อยๆเอาครับ เน้นความปลอดภัยยางน้อยยางใหญ่ก็แล้วแต่ ใส่ได้คือกันครับหลังจากนั้นมาก็ซื้อผู้ใดมีเป็นบ้านเนาะ สมมุติว่าเป็นบ้านที่บ้านจัดสรรหรือว่าบ้านนี้มีพื้นที่หน่อยๆใส่หมู่นี้แหละครับนี่ แล้วก็เอาซื้อดินมาลงอินทรีย์วัตถุลงแล้วก็ น้ำหมักเอียงเฮาเฮ็ดเอาก็ได้ครับน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มื้อนี้เฮาซื้อเอาก็ได้ หรือเฮาเฮ็ดเอาเองก็ได้แฮ่งดีครับ เนี่ยเอามาลงปลูกวันนี้เฮาก็ปลูกผักลงไปนำ ส่วนเฮาสิได้กินมะละกอได้กินมื้อนี้ก่อนนี่เห็นบ่ ผักมีสี่ใบได้กินลงไปครับเฮ็ดดีหลายพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งไอเดียครับ สำหรับมื้อนี้ที่บ่าวยุทธพาจวดมาเห็น มาเบิงก็เลยจวดให้พี่น้องนะครับได้เอาเป็น แนวทางเป็นไอเดียในการ เฮ็ดตามพี่น้อง เห็นแล้วก็เอามานำเสนอ มื้อนี้เจ้าของสวนบ่อยู่ครับเฮาก็จวดเองก็ได้ครับบ่เป็นหยัง ในการปลูกเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องก็ เก่ง นะครับ เก่งอยู่แล้วในการปลูก ในการดูแลเบิ่งตาม YouTube ก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าไอเดียนี่ หลายๆคนเนาะมันก็มีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ เขาก็เลย เอามาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งนี่ครับ เห็นบางไหนดีก็เอามาฝากครับ นี่มึงความแตกต่างการปลูก ในพื้นดิน ต้นเขาสิสูง เร็วอันนี้ต้นเขาเตี้ย แต่ว่า ใบของเขาในความเติบโตหรือความสมบูรณ์ของเขานี่สิงามกว่า ตัวที่ครับผม มาเบิ้งต่อครับนี่ เบิ้งพี่น้องเบิ้งพริก นี่เบิ้งข้างๆนี่เห็นบ่ครับที่ว่าหยุดเว้าฟังว่า พริกเนี่ยถ้าเกิดว่าเฮา ปลูกอยู่ในนี่ได้บ่ ได้ผมว่ามันต้องได้ครับ แต่ว่านี่ขนาดปลูกอยู่ข้างๆนี่ นี่เห็นบ่ครับ ดกว่าสันงามว่าสันพี่น้องมึง ก็ได้มาจากไสกันอานิสงส์กันมาจากการหดน้ำหรือว่าการใส่ปุ๋ยในวงบ่อนี่แหละ มันหล่นออกข้างๆมาเห็นบ่ครับบักพริกของเขาก็สิงามถ้าสมมุติว่า มีบักมะละกอหนึ่งต้นมีบักพริกหนึ่งต้นแม่นบ่ครับเฮาก็ได้ส่ำนี้สมมุติว่าถ้าเกิดเฮามีบักพริกเป็นสี่ทิศเลยนะครับอ้อมมะละกอก็ได้ครับ ใช้วงบ่อในการปลูกมะละกอหนึ่งต้น ใช้พริกปลูกรอบข้างสี่ทิศ ก็ได้ครับผมมันเติบโตให้เติบโตมันเขาก็ได้บักพริกสี่ต้นหดน้ำทีเดียวได้บักพริกสี่ต้นมะละกออีกหนึ่งต้น หรือถ้าเราเฮาสลับก็ได้พี่น้อง บักเขือก็ได้ สองทิศบักพริกสองทิศก็ได้ครับนี่ได้คือกันพี่น้องแล้วแต่เป็นไอเดียในการ ปลูก เขาก็จะได้พืชหลายชนิดเพิ่มเติมขึ้นมาเวลาเอาไปตลาดเขาก็ไปซื้อหมู่นี่แหละพี่น้องแต่ว่าการเขาปลูกเองนี่ปลูกมะละกอแทนที่จะได้มะละกอได้พริกด้วยเห็นไหมครับเผ็ดบ่นอ ซิมันก่อน โอ้ เพราะอะไรพี่น้องเผ็ดสุนวย นี่ครับ เอาจวดๆพี่น้อง นี่แหละครับผมเป็นไอเดียสำหรับพี่น้องมิตรสหายสายเขียว ในการปลูกอยู่ปลูกกินนะครับผม กลับไปพ่อมองได้ก็เอามาให้พี่น้องจวดมองหันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับในการปลูกมะละกอในวงบอครับผม มาฝากพี่ตอนน้องครับจังได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวยุทธพาจ้วดในเด้อนะครับผม การ ชมคนเนาะ ชมคนด้วยวาจามีคุณค่ามากกว่าการให้ไข่มุก ร้อยเท่าพันทวีเด้อพี่น้องเด้อจังได้ก็ฝากชมฝาก แนะนำแน่เป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องให้พี่บ่าวยุทธพาจ้วดได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้ชมต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ